Who let the dogs out?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนซุยตะลุยบอล
เซนซุยตะลุยบอล
วันนี้ผมเอกครับ
ผมโอมครับ
จะมาพูดคุยกันในเรื่องของกระแสฟุตบอลยูโร
อ้าวแน่นอนช่วงนี้
ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นกระแสที่ทุกคนรอคอยอยู่นะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในการแข่งขันยูโรเนี่ย
เออ
ความสนุกอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมครับคุณโอมฟุตบอลยูโรจะไม่สนุกเลยถ้าไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
เฮ้ยเออใช่แน่นอน
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าคนที่ทำประตูเนี่ยน่าจะเป็นใคร ในแต่ละทีมเนี่ยก็คงต้องมาดูว่าใครน่าจะเป็นดาวยิงสูงสุด
อืม ของแต่ละทีม
ถูกต้องฮะ เพราะฉะนั้นเราจะคัดเลือกมา 5 คนด้วยกันนะครับสำหรับ
5 อันดับ
5 อันดับ 1 2 3 4 5 มาดูว่าเป็นใคร
ว่าจะเป็นใครบ้างฮะ
ดูว่าเราจะวิเคราะห์ได้ตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่า
ครับผม
ผมขอไล่จากอันดับ 5 ก่อนเลยนะฮะอันดับ 5 เนี่ยนะครับ
พี่เอกว่าอันดับ5 ใครครับ
ถ้าดูโงเ่เฮงจากรูปร่างหน้าตาแล้ว
ครับ
ดูจากสภาพทีมแล้ว
เออ
น่าจะทะลุทะลวงเข้าไปสู่รอบลึกๆได้
มันก็ทุกทีมมันต้องแข็งแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่
แน่นอนนะเพราะอันดับ 5 ก็คือสลาตัน อิบราฮิโมวิชครับ
โอ้โหสลาตันนี่ตัวเก๋าเลยนะตัวเก๋าเลย
ต้อง สลาตันเนี่ยนะ รูปร่างเขานี่ก็เป็นต่ออยู่แล้ว
เออ
เป็นกองหน้าที่ตัวสูงใหญ่
สูงขนาดไหนวะ
195 เซนติเมตรฮะ
โอ้โหคนหรือเสาโทรเลข
ต้องบอกว่าสลาตันเนี่ยนอกจากจะเตะบอลเก่งแล้วเนี่ยนะครับเปลี่ยนหลอดไฟที่บ้านก็สบายด้วย
ครับ โอ้โห
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องใช้บันได
ไม่ต้องใช้บันไดฮะ
เฮ้ยดีว่ะ
เพราะฉะนั้น
สูง195
สูง 195 ลูกโหม่งลูกโฉบเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงเปิดมาเนี่ยเป็นต่อแน่นอน
เอ อ เป็นต่ออยู่แล้ว เออ
แล้วคนคนนี้เนี่ยนะครับเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติสวีเดนด้วย
เอาเหรอ
ต้องครับเขายิงไปแล้ว50 ประตูนะฮะ
50 ประตู 50 ประตูในนามทีมชาติ
จริง
แล้วพี่เอกรู้หรือเปล่าว่าในลีกเอิงเนี่ยปีล่าสุดเนี่ยเขาครองตำแหน่งดาวซันโวด้วยนะซัดไป15 ประตูนะ
15 ประตูเลยเหรอครับ
15 ประตูซึ่ง
โอ้โห
ฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขาลงเล่นมาทั้งหมด122 นัด
โอ้
ซัดรวมไปแล้ว113 ประตู
สุดยอดฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสลาตันอันดับ
สลาตัน
5 ของเราก็คงคิดว่าไม่น่าจะหลุดโผหรือหลุดจากความคิดของคุณผู้ชม เพราะว่าเกจิอาจารย์ดังไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อทวดฮะ
พระพวกนั้นไม่วิเคราะห์บอลไม่เกี่ยวบอบูเจ้าที่
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ หรือว่าจะเป็นเจ้าคุณธงชัย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นสลาตันเนี่ย น่าจะเป็น
ติดโผแน่นอน
ติดโผแน่ๆเป็นหนึ่งในดวงใจคุณผู้ชมแน่ๆครับ
สลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยเขามีทั้งหมด3เชื้อชาติใช่ไหมฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมมีโครเอเชียมีบอสเนียแล้วก็มี
สวีเดน
สวีเดน
โอ้
ทำไมเขาถึงเลือกเล่นให้สวีเดนพี่เอก
เขาบอกว่าสวีเดนเนี่ยคือบ้านเกิดของเขาเพราะฉะนั้นเขาเกิดที่นี่
อื ม
ก็เลยต้องเล่นให้สวีเดนครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองบางคนก็คงจะคลายข้อสงสัยไว้แล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมสลาตันมีตั้งหลายเชื้อชาติถึงเลือกสวีเดน
ใช่ เหมือนเราไงก็มีหลายเชื้อชาติเหมือนกัน
อย่างเช่น
ผมนี่ก็ลูกครึ่งอเมริกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ลูกครึ่งฝรั่งเศส
เฮ้ยพ่อเป็น
ญี่ปุ่นเกาหลี
โอ้โห เยอะไปแล้ว
ฮะ
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ก็พ่อผมเที่ยวมาทั่วโลกฮะก็ออกมาเป็นตัวแบบนี้
เออรู้
นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสลาตันก็เลือกเล่นให้กับสวีเดน
แล้วปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง
ถูกต้องครับ
ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของสลาตันละ
โอ้อายุอานามนี้ก็ไปไกลแล้วนะสลาตันเนี่ยเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว 35ปีเนี้ย
โอ้35นี่ไม่กลับนะฮะเต็งเลยนะฮะ
มาแน่ตามตัวเถอะ
35 มาแน่เพราะฉะนั้น ช่วงโค้งสุดท้ายของอายุนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ยูโรครั้งนี้
ครับ
น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วแหละ
สรุปเลยสลาตันอิบรา
สลาตันอยู่ที่
ฮิโมวิช
ranking อันดับ 5 ในใจของเซียนซุยตะลุยบอลแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าสลาตันอยู่ในอันดับเท่าไหร่ไม่รู้ฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงนักเตะอันดับ 4กันดูว่าน่าจะลุ้นดาวซัลโวในยูโรครั้งนี้
อันดับ4 ครับจะเป็นชาติไหนใครวะ
คือใครรู้ไหม เจมี่วาร์ดี้
เลสเตอร์
เลสเตอร์ซิตี้ครับ
เออ
ผมยืนยัน 100% เลยครับว่าคนนี้ต้องมาเป็นดาวซัลโวหรือติดอันดับดาวซัลโวในยูโรครั้งนี้แน่นอน
ครับ คุณมีข้อมูลหรือว่ามีประวัติอะไรของจิมมี่วาร์ดี้ไหมถึงเข้ามาอันดับ4ได้
โอ้โหเจมี่วาร์ดี้เนี่ยนะครับเรื่องราวเขาน่าสนใจมากๆเจมี่วาร์ดี้เนี่ยเป็นเด็กที่เกิดอยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์
ยังไงฮะ อืม
เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะนะครับ
ร่ำรวย
ยากจนสิครับพ่อเนี่ยคุมรถเครนตามงานก่อสร้างอ่ะ
เป็นคนงานก่อสร้างเออ
แล้วแม่ก็เป็นทนายความซึ่งก็ไม่ได้เงินเดือนสูงอะไร
เออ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 
แล้วก็ไม่มีเงินส่งเสียลูกคนนี้เรียน
ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ชีวิตมันดีมากเลยนะครับสำหรับวาร์ดี้คือ
เออเออเออ
แล้วเขาก็ต้องไปทำงานในโรงงานดิ้นรนโรงงานทำขาเทียม
อ๋อ เคยเป็นหนุ่มโรงงานมาก่อน
แล้วช่วงวัยรุ่นนี้ก็เตะบอลให้กับทีมเชฟฟิลด์เวนเดย์ ไปเล่นให้กับเชฟฟิลด์เวนเดย์จนขยับมาเรื่อยๆนะในปี
แล้ว ก็ อืม
2007 ขยับได้ค่าตัวด้วย
เท่าไหร่วะ
30 ปอนด์
ต่อชั่วโมงเหรอ
ต่อสัปดาห์ฮะ
30 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ใช่คือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
เดี๋ยว
1,600 กว่าบาท
เฉลี่ยหาร7ไปตก200กว่าบาทต่อวันนะ200กว่าบาท
ใช่ ต่อวันคือถ้าจะเตะบอลที่อังกฤษได้วันละ200 กว่าบาทไปทำงานที่พม่าดีกว่า นะฮะหรือเวียดนามก็จะได้ค่าตัวเยอะกว่า
เออเออเออ
หรือมาบ้านเราขายก๋วยเตี๋ยวบ้านเราก็ได้
ได้วันละ300
เป็นเด็กเสิร์ฟดีกว่า
เออ
พอเขาเนี่ย
อืม
เริ่มไม่พอกินแล้ว
ไม่พอดิบ้าแล้ว30
เริ่มไม่พอใช้แล้ว
ปอนด์ต่อสัปดาห์
คืออยู่ในประเทศอังกฤษนึกภาพไหม
เออ
สัปดาห์ละ 1,600 เนี่ยมัน
โอ้โห
อยู่แถวปทุมธานียังกินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้อะ
มันรันทดเกินว่ะ
รันทดมากก็เลยต้องกลับไปทำงานที่โรงงานอีก
อ๋อหมายความว่าเตะบอลด้วยแล้วก็ทำงานโรงงานด้วย
ควบคู่กันไปด้วย
เออ
จนเริ่มเข้ามาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะกับทีมฟลีตวูดทาวน์
วิบูทาว
เคยได้ยินชื่อไหม
ไม่ครับ
เป็นทีมนอกลีกเลย
ทีมนอกลีก
เป็นทีมนอกลีกชนิดที่ว่าถ้าในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย
เออ
ก็น่าจะระดับอบต.
เคยเล่นทีมอบตอย่างนั้นมาก่อน
ใช่เล่นทีมชุมชนหมู่บ้านมาก่อน
เออเออแล้วมันไต่เต้ายังไงวะ
นะครับ ก็แมวมองเลสเตอร์ไง
เอ้าเหรอ
ไม่รู้ไปมองกันยังไงครับ
เออเออ
ไปเจอเจมี่วาร์ดี้นี่แหละ
อื
เข้าตากรรมการก็คือตอนยิงอ่ะแมวมองอยู่ใกล้ไงดินเข้าตากระเด็นเข้าตาปัก
ม เออเออ <laughs> มันใกล้ไป มันใกล้ไป
พอเข้าตาขนาดนั้นปุ๊บก็เลย
เออ
ย้ายมาอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่าตัวเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
1 ล้านปอนด์ครับ ประมาณ53 ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
คือเรียกว่าก้าวกระโดดขึ้นมาประมาณล้านเท่าอ่ะ
เดี๋ยวนะ จากสัปดาห์ละ30 ปอนด์ ไม่ได้เป็นล้านปอนด์
เป็นค่าตัวล้านปอนด์
โอ้โหเลสเตอร์เว้ย
ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ
เออ
เยอะมากสำหรับวาร์ดี้นะแต่เลสเตอร์ก็ไม่ได้เยอะอะไรถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นหรือเปล่าไหมฮะแต่เป็น
อ๋อ
นักเตะที่มาจากนอกลีก
ประวัติโอเคแล้วผมขอข้อมูลสถิติหน่อยแล้วกัน
โอ้โห
ปีล่าสุดกับพรีเมียร์ลีกเป็นไง
ทำไมผมถึงเชียร์วาร์ดี้รู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาลงไปแล้วกี่นัดรู้ไหม
พักกี่นัดฮะ
6 นัด
6 นัดกับทีมชาติอังกฤษ
6 นัดกับทีมชาติอังกฤษถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นนี้ก็คือทิ้งห่างกันเยอะ
ยิงไปกี่ประตู เออ
แต่ยิงได้ถึง2ประตูนะครับ
โอ้โห
เทียบสัดส่วนเป็นเท่าไหร่คุณโอม
3-1 3 นัดยิง 1 ลูก
โอ้ 3-1 เลยใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับลงแค่6นัดและยิงไป2ประตูแล้วในพรีเมียร์ลีก
เฮ้ยโอเคนะโอเคนะ ครับ
แจ้งเกิดเต็มๆในฤดูกาล
เออยังไง
2015-2016นี้
ยิงได้เท่าไหร่5 ประตู10 ประตู
โอ้โห เรียกว่าเป็นอันดับ2ของดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกครับ
เฮ้ย
ยิงไป24ประตู
24 ประตู
24ประตูฮะ
ดาวซัลโวสูงสุดยิง25
ยิง25คือแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน25
ซึ่งอยู่ในทีมเดียวกันด้วย
อ้าวยุ่งแล้ว
แล้วที่สำคัญรู้ไหม สถิติที่เขาทำลายในพรีเมียร์ลีกก็คือ
ครับ
ยิงติดต่อกัน11นัดรวด
บ้าแล้ว
ทำลายสถิติของรุดฟานิสเตอรอยที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
10 ลูก
10ลูกรุดฟาไม่ใช่10ลูก 10นัดรุดฟานิสเตอรอยยิงติดต่อกัน10นัดแต่เจมี่วาร์ดี้มายิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกวิ่ง
10 นัด โอ้ย 11 นัด
เฮดีใจทุกนัดอ่ะ11 นัด มึงวิ่งเฮทุกนัดเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่น่าสนใจ
โอ้
ผมถึงบอกว่าเขาน่าจะอยู่ใน ranking ของดาวซัลโวยูโรครั้งนี้
แต่ผมว่านะเขายังมีปัญหาอยู่นิดนึง
ทำไมฮะ
เขาจะเบียดกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้หมดหรือเปล่าแฮร์รี่เคนสเตอร์ลิดลูนี่แรชฟอร์ด
โอ้โห
หนักใจแล้วฮะรอยฮัสซันทำไงฮะอย่างนี้
ผมว่ารอยฮัดสันนะครับ ถ้าไม่เลือกวาร์ดี้ลงสนาม
ครับ
เป็นรอยคิดสั้นแน่นอน
คิดสั้นแน่
คิดสั้นเลย บารมีคนเป็นแชมป์นึกว่าไหม
อ๋อกำลังฮึกเหิมเลย
เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับจากทีมที่หนีตกชั้นมาฤดูกาลที่แล้ว
ไม่เคยอยู่ในสายตา
ถูกต้องแล้วฤดูกาลนี้ดันได้แชมป์ซะอย่างนั้นมันเป็นความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ต้องจารึกเอาไว้แล้วเจมี่วาร์ดี้เป็นคนที่มีส่วนร่วมส่วนช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ด้วย
ไว้ เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับตัวเก่งอันดับที่4
อันดับที่4นะฮะ ดูครับว่าตรงใจกับคุณผู้ชมทุกท่านหรือเปล่าแต่ในหัวใจผมเรียกว่ายกให้วาร์ดี้เต็มๆเลยครับ
อันดับ4
อายุ 29 ปีด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่วงโค้งสุดท้ายจะหลุดโค้งหรือว่าจะเข้าโค้งอย่างสวยงามไม่รู้ในอาชีพนักฟุตบอล
โอ้ รอลุ้นกัน
แล้วก็ ในทีมชาตินี้ก็ถือว่าน่าจะไปได้อีกสัก 2-3 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นยูโรครั้งนี้จะเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับ เจมี่วาร์ดี้อีกครั้งหนึ่งครับ
หมายเลข4ครับ
ranking ที่ 4 นะฮะ เจมี่วาร์ดี้ แล้วอันดับที่ 3 นะฮะตาม ranking ที่เราคาดว่าจะเป็นดาวซัลโวของยูโรครั้งนี้นั่นก็คือ
ครับผม โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
เลวันดอฟสกี้คนนี้เนี่ยนะครับโอ้ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะร้อนแรงมาก
ครับผม โอ้แน่นอนครับผม
ร้อนแรงชนิดที่ว่าแดดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ยังสู้ไม่ได้
แม่งจ้าเลยเกินนะตอนนี้
ร้อนมากนะฮะ แต่คุณผู้ชมครับ
ครับ
สถิติของเขาน่าสนใจมาก
ยังไงฮะ
เลวันดอฟสกี้เนี่ย
อยู่ทีมอะไร
อยู่ทีมบาเยิร์นมิวนิก
อ๋อเหรอ
ในบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งเขาเป็นคนที่ทำลายสถิติเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ
สถิติอะไรฮะ
ทำแฮตทริก เร็วที่สุดในบุนเดสลีกา
เร็วยังไงคุณ
โอ้โห เขาเนี่ยนะฮะถูกเปลี่ยนตัวลงมา ในครึ่งหลัง
เป็นตัวสำรอง
ถูกต้องครับ
มันจะสถิติยังไงวะตัวสำรอง
ถ้าลงมาครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นตัวจริงคงไม่เป็นไม่ได้ถูกไหม แล้วใช้เวลาแค่5นาที ในการทำ3ประตู
ทำไมฮะ เฮ้ย
ยิงแฮตทริกได้3ประตู
5 นาทีเหรอ
5 นาทีจากนาทีที่51ถึงนาทีที่55 3ประตู
ซัดแฮตทริก
อู้มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับ
โอ้ยเฮ้ยเจ๋ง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 
ไม่น่าเชื่อ แล้วรู้ไหมหลังจากนั้นเป็นไงต่อ
เป็นไงฮะ
ไล่ออกไม่ใช่
เฮ้ย
หลังจากนั้นเขาทำประตูได้อีก2ประตู
เดี๋ยวนะตอนแรก3แล้วซัดอีก2
ซัดอีก2
เป็น5ประตู
5ประตูทำให้วันนั้นเนี่ยนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็เอาชนะไปได้5-1ชนะวัวบวก
โอ้โหเลวานดอฟสกี้
มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก บุนเดสลีกาเลยต้องจารึกเอาไว้ว่านี่คือประวัติศาสตร์คนที่ทำแฮตทริกเร็วที่สุดใช้เวลาเร็วที่สุดนะใช้เวลาน้อยที่สุดนั่นเอง
เร็วที่สุด 5 นาทีแล้วกับสถิติทีมชาติครับเลวานดอฟสกี้ลงเล่นมาแล้ว75 นัดนะฮะ
อ๋อนี่คุณโอมีสถิติของทีมชาติให้ด้วย
อ้าวมีผมเตรียมมาเหมือนกันนะฮะ
75นัดแล้วไง
75 นัดซัดไปแล้ว34 ประตูครับ
34ประตู
34 ประตูนะ
โอ้มันเกือบครึ่งๆเลยนะ
ประมาณครึ่งๆเลยนะ
ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถสูงมาก
ความสามารถสูงและเขาเพิ่งคว้าตำแหน่งมาด้วย
ฮะ อะไรฮะ
ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับ13 ประตูจาก10 นัด
10นัดยิงไป13ประตู
13 ประตูอ่ะ
รอบคัดเลือก
ใช่
แสดงว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่น่ากลัวมาก
น่าจับตามองครับแต่ว่า
กลัวว่าเขาจะไม่มาเล่นเลยสิ
เฮ้ยเล่นดิมันต้องเล่นเพราะมันเป็นตัวความหวังของโปแลนด์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งดาวซัลโวหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับผลงานโดยรวมของทีมโปแลนด์ด้วย
อ๋อเหรอ ครับ
เพราะว่าทีมโปแลนด์ก็ผลงานไม่ค่อยดีนักฮะในระดับฟุตบอลยุโรป
ฮะ แต่ถ้าเลวันดอฟสกี้อยู่ในสนามเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
เป็นไปได้
โปแลนด์อาจจะทะลุทะลวงเข้าไปสู่รอบลึกๆได้เพราะนักเตะคนนี้แหละฮะ
เพราะฉะนั้นครับผมขอฝากไว้ด้วยเลวานดอฟสกี้อันดับ3
อันดับ3ที่เราให้อันดับ3เพราะความสามารถเขาจัดจ้านจริงๆ
จัดจ้านยิงได้
จัดจ้านเผ็ดร้อนยิงเฉียบคมเล่นได้แบบว่ามีจินตนาการมาก
เรียกว่าเป็นกองหน้าตัวสายันเลย
ตัวเป้า ไม่ได้
ตัวเป้านี่แหละ
คนละสายันคนละเป้า
นะฮะ ฝากไว้นะฮะเลวานดอฟสกี้อันดับ3
3นะครับคนนี้ตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่าไม่รู้แต่เซียนซุยตะลุยบอลบอกว่าอันดับ3มาแน่นอนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงอันดับที่2ใน ranking ครับ
ครับผม
ของดาวซันโวทั้ง5คนที่เราเตรียมเอามา
คนนี้ในดวงใจผมเลยฮะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะใครครับ
คริสเตียโนโรนัลโดครับ
โอ้โห โรนัลโดนี่ถือว่า
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
เก่งโคตรๆนะฮะ
เจ้าของฉายา CR7
ทำไมฮะ
เจ้าของ C ก็คริสเตียโนฮะ R โรนัลโด7คือเจ้าของหมายเลข7ครับ
โอ้โห
นี่เลย
ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีครับถือว่าคนเนี้ยเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลที่โด่งดังมาก
โปรตุเกส
โปรตุเกสเหรอ
โปรตุเกสครับ
เอาแล้วโรนัลโดบราซิลอ่ะ
อันนั้นฟันเหนียวหัว
มันเลิกเตะไปแล้วใช่ไหม
เลิกแล้ว
เอ้าไอเราก็นึกว่าคนละคนนะครับ
เลิกแล้ว คนละคน
ถือว่าคนนี้ต้องบอกเลยว่าการันตี รางวัล
โอ้โห
บาลันดอร์
3 สมัย
3 สมัยซึ่งถือว่ารางวัลบาลังดอร์นี่มันไม่ธรรมดานะครับ
ต้องโคตรเทพของยุโรป
ต้องดอใหญ่มากจริงๆถึงจะได้
คนละดอฮะไม่ใช่
ต้องถือว่าเป็นต้องนักเตะที่เทพจริงๆ
ต้องเทพจริงๆ
ทั้งพรสวรรค์ความมุ่งมั่นแล้วก็การทำประตู
โอ้โหแน่นอนครับผม
ต้องเฉียบคม
ทางนั้นก็ต้องพูดถึงสถิติดีครับ
สถิติของโรนัลโดนะฮะล่าสุดปี 2015 ถึง 2016 นี้ในลาลีกาสเปนนี่เขายิงไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่วะ
31 ประตูครับ
โอ้
เยอะ
เยอะนะ
เป็นรองหลุยส์ซัวเรส
แล้วโซเลสเท่าไหร่
ประมาณ 35 ประตู
โซเลส35โรนัลโด31 เลยเหรอ
โรนัลโด 31 ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับยูโรครั้งนี้ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่ง
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ที่น่าจะทะลุทะลวงไปสู่รอบลึกๆได้
โดยเฉพาะถ้าเรื่องลีลาเนี่ยถ้าทางฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งโน้นเป็นบราซิลนะถ้าฝั่งยุโรปนี่ก็ต้องโปรตุเกสละ
ต้องโปรตุเกสที่มีลีลาความเฉียบคมนะฮะมีสไตล์การเล่นที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆโดยเฉพาะโรนัลโด
ต้องโปรตุเกสละ ใช่การส่งบอล
ไม่มีใครเหมือนเขา
วิ่งเร็วยิงคมยิงฟรีคิกก็เก่ง
สุดยอด แฟนก็สวย
แฟนก็สวยอีก
แล้วล่าสุดนี้ก็มีภาพหลุดออกมาเหมือนกัน
มีด้วยเหรอฮะ
มีนะฮะอยู่บนเรือสำราญ
โอ้โห
ใช่ผมไปถ่ายเขาเองแหละ
สีอ่านถือเป็นคุณถ่ายเองเหรอ
ใช่ซูมเลยซูมไปท
บ้าแล้ว
ี่แฟนเขาคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นครับโรนัลโดเนี่ยนะฮะอันดับ2ใน ranking ของเรา เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคนนี้น่าจะเป็นดาวซัลโวได้ประวัติศาสตร์ยูโรจะต้องจารึกเอาไว้แน่ๆครั้งนี้ผมมั่นใจถ้า
ถูกต้อง อะไรวะ
ไม่มีนาดี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ไอ้นานี่มาอีกแล้วเหรอ
เข้ามาแย่งซีนเข้ามากวนโรนัลโดคือเขาจะเลี้ยงหลบเข้ามากวนเขาจะยิงเข้ามาหม่งเข้าให้มันล้ำหน้าอะไรเงี้ยคงไม่มี
เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเหมือนทุกๆปีหรือเปล่านะที่นานี่เนี่ยทำให้สถิติของโรนัลโดยังคงร่องคงรอยไว้อยู่ประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น
ไปไหนไม่ได้
ถ้านานี่เป็นตัวสำรองจะดีมาก
จะดีมากนะฮะ
นะครับ หรืออยู่กันคนละฝั่งหรือไม่เข้ามาเกี่ยวข้องในเกมเลยยิ่งดี
นี่แสดงว่านอกจากที่มันจะต้องระวังคู่แข่งแล้วจะต้องระวังนานี่ที่อยู่ทีมเดียวกันด้วย
ต้อง เป็นนักบอลที่มีก็ได้ไม่มียิ่งดีครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดอันดับ2แน่นอน
ครับผม
โย แล้วก็มาถึงนักฟุตบอลอันดับหนึ่งใน ranking ของเรานะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครครับ เป็นใครฮะ
โทมัสมุลเลอร์
โทมัส มุลเลอร์นั่นเองครับของบาเยิร์นมิวนิกครับคนนี้แรงมากนะฮะฟอร์มดีมาโดยตลอดทำไมถึงให้เป็นโทมัส
ครับ
มุลเลอร์
โอ้โหโทมัสมุลเลอร์นี่คว้าแชมป์กับเยอรมันนะฮะในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดปี 2014 ครับ ครับ
2014 ได้แชมป์โลก ที่ให้ก็เพราะว่าโอกาสที่เขาจะทำประตูสูงกว่าคนอื่นๆเพราะด้วยสภาพศักยภาพของทีมเนี่ยค่อนข้างจะเหนือชั้น
สูงมาก เหนือกว่า
กว่าทีมอื่นๆมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำประตูในแต่ละนัดมีสูงกว่า
ครับ
ก็เลยคิดว่าด้วยความสามารถของโทมัส มุลเลอร์ศักยภาพของทีมเยอรมันแล้วด้วย
ครับ
เขามีโอกาสที่จะเป็นอันดับหนึ่งดาวซัลโวของยูโรครั้งนี้ครับ
แล้วส่วนความสามารถหรือว่า
นี่แหละ
ประสบการณ์ในลีกเป็นไงบ้างฮะสถิติต่างๆในลีกของโทมัสมุลเลอร์
สำหรับโทมัส มุลเลอร์ในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 บุนเดสลีกาเนี่ยนะครับ
ครับ
เขายิงไปถึง 20 ประตูนะฮะ
เฮ้ย20 ประตูเลยเหรอ
อยู่อันดับ 3 ดาวซันโวบุนเดสลีกา
โอ้โห อันดับหนึ่งนี่เลวานดอฟสกี้
ต้อง 29 ประตู
ซัดไป 29 ประตูอันนี้อันดับ3
อันนี้อันดับ 3 20 ประตู
ฟุตบอลยูโร 2016 รอบคัดเลือกครับท่านผู้ชมครับ โทมัสมุลเลอร์คว้าอันดับ3เหมือนกันซัดไป9ประตู
ว้าว
แล้วก็เลวานดอฟสกี้ก็อันดับ1เหมือนกัน
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราการันตีหรือคาดการเอาไว้แบบค่อนข้างจะฟันธงโชะเลยเนี่ยนะฮะนั่นก็คือโทมัส มุลเลอร์น่าจะเป็นดาวซันโว
เป็นไปได้ครับ
ถูกต้องครับ
ทีมเยอรมันเนี่ย
แกร่งขนาดนี้
แกร่งอยู่แล้วนะเข้าชิง6ครั้งเป็นแชมป์3ครั้ง
ครับ
ครั้งนี้
ว้าว แน่นอนครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่านักฟุตบอลคนไหนน่าจะเป็นดาวซันโวนอกจาก 5 คนนี้ที่เราคัดเลือกมาให้คุณผู้ชมได้รู้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เขียนลงมาด้านล่างเลยนะครับด้านล่างในคอมเมนต์ตรงนี้หรือว่าจะติชมรายการได้เลยนะครับแล้วเราจะนำข้อมูลดีๆสนุกๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีก
เอามาแชร์ให้ฟัง
ต้องครับวันนี้รายการเซียนซุยตะลุยบอลก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับผมเอก
ครับ ผมโอมครับ
กันใหม่ในครั้งหน้านะฮะขอคุณผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ